เคยเห็นภาพก้อนหินสีทองขนาดมหึมา ที่ตั้งอยู่บนขอบหน้าผาแบบมินเมสุดๆไหมครับ คือมันดูเหมือนจะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อเลยนะ แต่ก็ไม่หล่น เนี่ยแหละครับ พระธาตุอินแขนแห่งเมียนมา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น่าทึ่ง แล้วก็ท้าทายแรงโน้มถ่วงของโลกแบบสุดๆเลย ชวนให้เราสงสัยจริง ๆ ว่ามีพลังอะไรกันแน่ที่ค้ำจุนมันไว้ เอาล่ะครับ เรามาหาคำตอบของเรื่องราวสุดอัศจรรย์นี้ไปพร้อม ๆ กันเลย คือถ้าจะพูดถึงหัวใจของความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังก้อนหินก้อนนี้นะครับ มันเป็นประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆเลย ชาวพม่าเชื่อกันว่าสิ่งที่ยึดก้อนหินนี้ไว้ไม่ใช่กฎฟิสิกส์อะไรเลยครับ แต่เป็นพลังแห่งศรัทธา เป็นพุทธานุภาพที่มองไม่เห็นต่างหาก และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ทั้งหมดเลย ใช่เลยครับ นี่คือคำถามใหญ่ที่ดึงดูดคนจากทั่วทุกมุมโลก ให้ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองให้ได้ว่า เอ๊ะ ก้อนหินนี้มันตั้งอยู่ได้ยังไง อะไรที่ทำให้มันไม่กลิ้งตกลงมาตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้นะครับ มันมีอยู่ สอง ด้านเลยนะ คือมีทั้งในมุมของตำนานความเชื่อ แล้วก็ในมุมของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งของตำนานกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าการจะเข้าใจแก่นแท้ของสถานที่แห่งนี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปฟังเรื่องเล่าโบราณกันก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่ให้คำตอบในเชิงจิตวิญญาณเลยครับว่าทำไมก้อนหินนี้ถึงทรงตัวอยู่ได้อย่างน่าพิศวงขนาดนี้ ตำนานเขาเล่าไว้อย่างนี้นะครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากพระอินทร์ที่ได้มอบสิ่งล้ำค่ามากๆ ก็คือพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ให้กับฤาษีตนหนึ่ง ท่านฤาษีก็เก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะครับ อยู่ในมวยผมของท่านเองนั่นแหละ แต่พอเวลาผ่านไปท่านเริ่มชราลง ก็เลยอยากจะหาที่ประดิษฐานพระธาตุนี้แบบมั่นคงถาวรซะหน่อย แล้วทันใดนั้นเอง พระอินทร์ก็ปรากฏกายขึ้นมาครับ แล้วก็รับอาสาว่าจะช่วยเอง จะไปค้นหาก้อนหินที่มีลักษณะพิเศษสุดๆ แล้วก็ยกมันขึ้นไปวางไว้บนยอดเขาให้ด้วยฤทธิเดชของพระองค์เลย และจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเงื่อนไขที่พระอินทร์ให้ไว้นี่แหละครับ ไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดาทั่วไปนะ แต่ต้องเป็นก้อนหินที่มีรูปทรง คล้ายกับศีรษะของท่านฤาษีเป๊ะๆเลย ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นี่เองครับ ที่เชื่อมโยงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของก้อนหินที่เราเห็น เข้ากับตำนานได้แบบลงตัวสุดๆ ไปเลย แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะ ก็คือชื่อใจทีโยนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่ชื่อเรียกเฉยๆนะ แต่มันคือการสรุปตำนานทั้งหมดเอาไว้ในคำคำเดียวเลย ในภาษามอญเนี่ย มันแปลตรงตัวได้ว่า เจดีย์ที่เทินไว้บนศีรษะของฤาษีซึ่งก็หมายถึงหินก้อนนั้นนั่นเองแหละครับ คือชื่อนี้มันตอกย้ำเลยว่า สถานที่กับเรื่องเล่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันแยกออกจากกันไม่ได้เลยจริง ๆ เอาละครับ ทีนี้เราลองย้ายจากโลกของตำนานนะครับ มาสู่โลกของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่า มาดูกันครับว่าพวกนักโบราณคดีหรือว่าบันทึกต่างๆ เนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับที่มาที่ไปของพระธาตุอินแขนแห่งนี้ คือแม้ว่าตำนานจะฟังดูเก่าแก่เหมือนเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยเขาชี้ว่าเจดีย์บนก้อนหินนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรมอญรุ่งเรืองแบบสุดๆเลย แล้วต่อมาในศตวรรษที่ สิบหก ก็มีการบูรณะครั้งใหญ่โดยกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะ เรื่องนี้มาแสดงให้เห็นเลยครับว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมากๆ และถูกสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเลย พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นภาพสองภาพที่มันซ้อนทับกันอยู่นะครับ ด้านหนึ่งก็คือเรื่องเล่าศักดิ์สิทธิ์ที่พระอินทร์เป็นคนยกหินขึ้นมา ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือหลักฐานการก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ในยุคอาณาจักรมอญ แต่ที่น่าสนใจคือทั้งสองเรื่องนี้มันไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะครับ แต่มันกลับอยู่คู่กันไป เพื่อเติมเต็มความหมายให้กับพระธาตุอินทร์แขวนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วในปัจจุบันล่ะครับ สถานที่แห่งนี้มีความหมายยังไงกับผู้คนในยุคนี้ และพลังแห่งศรัทธาที่ว่าเนี่ยมันแสดงออกมาในรูปแบบไหน ผ่านพิธีกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ มีตัวเลขหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับที่นี่ก็คือเลขสามคือมีความเชื่อที่ฝังรากลึกมากๆในหมู่ชาวพุทธที่เมียนมาว่าถ้าใครได้เดินทางมานมัสการพระธาตุอินทร์แขวนครบสามครั้งในชีวิตจะถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งจะได้รับพรได้รับแต่ความสุขความเจริญมันเลยกลายเป็นเป้าหมายในชีวิตของผู้มีจิตศรัทธาหลายๆคนเลยครับ ต้องบอกว่าการมาที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การมาเที่ยวนะครับแต่มันคือการแสวงบุญที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจจริงๆอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษให้เข้าไปปิดทองคำเปลวที่องค์พระธาตุได้แบบใกล้ชิดเลยหรืออย่างช่วงเทศกาลประจำปีผู้คนก็จะพากันเดินทางไกลขึ้นมาบนยอดเขามาสวดมนต์ภาวนากันตลอดทั้งคืนท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและลมแรงทั้งหมดนี้ก็เพื่อแสดงออกถึงความศรัทธาที่แรงกล้าของพวกเขานั่นเองครับ เพื่อให้เห็นภาพความสำคัญของพระธาตุอินทร์แขวนได้ชัดขึ้นไปอีกนะครับเราลองมาดูในภาพรวมของศาสนสถานทั้งหมดในเมียนมากันดีกว่าว่าที่นี่ถูกจัดอยู่ในระดับไหน นี่แหละครับจะเห็นเลยว่าพระธาตุอินแขวนเนี่ยได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสามมหาสถานที่แสวงบุญที่สำคัญที่สุดของประเทศเลยนะครับเคียงข้างกับมหาเจดีย์ชเวดากรอันโด่งดังและก็พระมหาไมมุนีแค่นี้ก็เป็นการตอกย้ำสถานะที่สูงส่งในใจของชาวเมียนมาได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องความนิยมของที่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับล้นหลามมากๆในแต่ละปีมีผู้แสวงบุญเป็นแสนๆคนเดินทางมาที่นี่เลยนะ จากข้อมูลก็จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่ก็คือชาวเมียนมาเองรองลงมาก็คือคนไทยเรานี่แหละครับโดยเฉพาะจากจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็แน่นอนว่ามีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่อยากจะมาสัมผัสความมหัศจรรย์นี้ด้วยตาตัวเอง สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดของพระธาตุอินแขนเนี่ยก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้กับเราว่าบางทีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่แรงโน้มถ่วงของโลกก็ได้แต่เป็นพลังศรัทธาในใจของมนุษย์เรานี่แหละที่มันสามารถค้ำจุนสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้คงอยู่ได้ตลอดกาล มันก็น่าคิดนะครับว่าตกลงแล้วพลังอะไรกันแน่ที่ค้ำจุนก้อนหินก้อนนี้เอาไว้